สวัสดีค่ะ LISA มาแชร์ภาพสวยๆ ในการ collab กับ Crazy Horse ที่แฟนๆ ทั่วโลกต่างอยากเห็นภาพของเธอ ในการแสดงเป็น Crazy Girl ในครั้งนี้มากๆ และ LISA ก็ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวังนะคะ เมื่อเธอโพสต์ภาพการเป็น Crazy Girl ของเธอลงใน IG เมื่อคืนที่ผ่านมา LISA ได้แชร์ภาพบางส่วนสำหรับการ collab กับ Crazy Horse พร้อมแคปชั่นบรรยายสั้นๆว่า ช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งที่ Crazy Horse ขอบคุณทุกคนที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เรียกหาฉันทุกครั้งที่คุณต้องการใครสักคน และเธอก็แท็กบัญชีของ Crazy Horse อีกด้วยนะคะ แฟนๆ ทั่วโลกต่างขยี้ตารัวๆ เมื่อได้เห็นภาพสุดแซ่บเย้ายวนใจ ที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ สรีระของ LISA คือสัดส่วนทองคำอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้น LISA ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการแสดงเป็น Crazy Girl ของเธอ แต่เมื่อชาวเน็ตและแฟนๆ ได้เห็นรูปภาพที่เธอแชร์ลงใน IG ต่างโล่งใจหายกังวล เนื่องจากชุดที่ใช้ในการแสดงไม่ได้เข้าข่ายกึ่งเปลือยแต่อย่างใด กลับเป็นชุดที่มีลักษณะคล้ายการใส่บิกินี่ริมทะเล ซึ่งมองมุมไหนก็ไม่ได้มีความอนาจารแต่ละภาพที่ LISA แชร์ลงใน IG ของเธอ ให้แฟนๆ ได้เห็น ต่างบอกเล่าถึงเรื่องราวในการแสดงเป็น Crazy Girl ของเธอ ออกมาด้วยภาพเหล่านั้น ชาวเน็ตคนหนึ่งกล่าวบางอย่าง เมื่อเห็นภาพการเป็น Crazy Girl ของ LISA ใน IG เขากล่าวว่าฉันพูดได้ไหม ว่ารูปร่างของ LISA ไม่เหมือนในรูป ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดี สิ่งที่เห็นเบื้องหน้าช่างน่าประทับใจ สัดส่วนแน่นขายาว ในการแสดงจริง LISA สวยมาก ฉันนั่งอยู่แถวที่2ของคืนแรกเพื่อชมการแสดงของเธอ มันช่างน่าประทับใจ ฉันกั้นหายใจทุกครั้งที่เธอออกมา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชาวเน็ตที่เข้าชมการแสดง Crazy Horse ของ LISA ต่างแสดงความคิดเห็นเมื่อได้เห็นภาพใน IG ของ LISA ด้วยว่า ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าภาพถ่ายเหล่านี้เทียบไม่ได้กับที่เห็นในการแสดงจริง ฉันนั่งอยู่แถวที่ 4 ฉันอ้าปากค้างทุกครั้งที่ LISA ปรากฏตัว LISA สวยมากๆ ในการแสดงจริง สิ่งที่เห็นเธอสมบูรณ์แบบมากกว่าในภาพถ่ายเหล่านั้นซะอีก ในรูปที่ถูกแชร์ให้แฟนๆ ได้เห็นใน IG ว่าสมบูรณ์แบบแล้ว แต่โดยส่วนตัวใครที่ได้ชมการแสดงในสถานที่จริง จะรับรู้ได้ว่า LISA สมบูรณ์แบบมากกว่าในรูปเหล่านั้นเสียอีก เมื่อได้ยินแบบนี้แอดก็โล่งใจนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกเนี่ยอ่านแล้วยังรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรยังไง ปรากฏว่าที่บอกว่าภาพของ LISA ที่แชร์ให้แฟนๆ ได้เห็น มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกับความเป็นจริง คือความเป็นจริงเนี่ย LISA สวยกว่าในรูป perfect กว่าสมบูรณ์แบบกว่าในรูปซะด้วยซ้ำ พอได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้แฟนๆ ที่ไม่ได้ชมการแสดง Crazy Horse ของ LISA ถึงกับขอร้องให้ทาง Crazy Horse และ LISA ช่วยปล่อยภาพเคลื่อนไหวออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นกันบ้าง เพราะแฟนๆทั่วโลกเนี่ยอยากเห็นคลิปวิดีโอการแสดงเป็น Crazy Girl ของเธอ แค่บางส่วนแบบสั้นๆ เพื่อเห็น movement เล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดี นอกจากนี้นะคะเมื่อชาวเน็ตเห็นภาพเซตนี้ของ LISA ก็ต่างชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นความเห็นที่บอกว่า เธอเป็นหนึ่งในศิลปินที่ฉันชื่นชอบที่สุดในโลก และเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยเห็นในชีวิต ฉันสามารถพูดได้ว่า เธอรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมคาบาเล่ฝรั่งเศสได้อย่างสมบูรณ์แบบ การแสดงที่น่าทึ่ง เธอเกิดมาเพื่อเป็นซูเปอร์สตาร์ แฟนๆ บางคนนะคะยังตั้งข้อสังเกตว่า LISA หลุดพ้นคำว่าเคป๊อปไปแล้ว เธอเดินออกจากกรอบเคป๊อปเพื่อไปสู่ความเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างแท้จริง ขนาดภาพถ่ายของเธอยังทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงพลังในตัวเธอ inner ที่ส่งผ่านออกมาจากภายในของ LISA ทำให้ภาพถ่ายของเธอราวกับมีชีวิต สีหน้าที่แสดงออกมาเต็มไปด้วยความสุขและเย้ายวนใจ จริตในการแสดงของเธอแค่มองเห็นในภาพ ก็รับรู้ถึงความเป็นมืออาชีพในบทบาทของนักแสดง LISA ทำให้ภาพถ่ายของเธอชวนหลงใหล เต็มไปด้วยเสน่ห์เมื่อจ้องมอง และที่สำคัญที่สุด สามารถรับรู้ได้ถึงความสุขที่เธอได้ทำการแสดงนี้ให้แฟนๆ ได้เห็น นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีชาวเน็ตอีกไม่น้อย ที่ชื่นชอบจริตจักร้านของ LISA และอยากเห็นเธอบนรันเวย์ Victoria's Secret อีกด้วย แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ